มาที่เรื่องของการแข่งขันโอลิมปิกโตเกียวค่ะ โตเกียวโอลิมปิกวันนี้เปิดการแข่งขันและ 6 โมงเย็น มีการถ่ายทอดด้วยนะคุณโบ๊ทถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ NBT ของกรมประชาสัมพันธ์ บางคนบอกว่าเอ้ย NBT ดูที่ไหนอ่ะไม่เคยดู NBT ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีก็ช่อง 2 ค่ะ กดไปที่ช่อง 2 ช่อง 5 เนี่ยเป็นช่อง 1 ช่อง 2 คือ NBT นะคะ แต่ดิฉันว่าดูใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีด้วยนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มนักกีฬาชาวรัสเซียเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่กำลังถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดที่สุดในช่วงก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกรุงโตเกียวค่ะ เพราะอะไรจำได้ไหมคุณผู้ชม รัสเซียเคยมีคดีอื้อฉาวเรื่องการใช้สารกระตุ้นจนโดนแบนจากการแข่งขันใหญ่ๆมากมาย หน่วยงาน ITA เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2018 นะคะ โดยหน่วยงาน ITA นั้นจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องการโกงการแข่งขันด้วยการใช้สารกระตุ้น ซึ่งพวกเขาเริ่มทำการตรวจสอบเรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่หมู่บ้านโอลิมปิกเปิดให้ใช้ไง ก็จะเริ่มมีนักกีฬาทยอยมา เขาก็เลย ITA ก็เลยตรวจสอบเรื่องการใช้สารกระตุ้นด้วยค่ะคุณโบ๊ทคะ
ครับ นักกีฬาชาวรัสเซียนะครับถูกแบนจากการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียวแล้วก็ยังถูกแบนจากบอลโลกด้วยนะครับในปี 2022 เนี่ยหลังจากที่ในปี 2019 นะครับถูกตรวจพบว่ามีการปลอมแปลงข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นนะฮะแล้วก็ยังมีการปิดกั้นการตรวจสอบจากหน่วยงานต่างชาติอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง IOC นะครับเขาก็ออกมานะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปิดช่องให้กับทางนักกีฬาคนอื่นที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้สารกระตุ้นตรงนี้เข้ามาสามารถที่จะแข่งขันในโอลิมปิกที่โตเกียวในครั้งนี้ได้แต่ว่าต้องใช้ชื่อทีมว่า ROC นะครับแทนการเรียกชื่อทีมด้วยประเทศนะครับแล้วก็รวมถึงจะไม่มีสิทธิ์ในการใช้ธงชาติรัสเซียตลอดการแข่งขันเลยแม้ว่าในช่วงที่รับรางวัลบนโพเดียมนะครับก็ห้ามเปิดเพลงชาติรัสเซียด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ทางคุณ Benjamin Cohen นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ ITA นะครับเขาก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าแน่นอนนะฮะว่าผมจะไม่ปิดบังเรื่องที่นักกีฬารัสเซียเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบมากกว่าคนอื่นๆซึ่งพิจารณาจริงๆแล้วก็มาจากเคสเมื่อปีก่อนๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้ก็เท่ากับรัสเซียปีนี้จะใช้ชื่อว่า ROC นะครับจริงๆก็ย่อมาจาก Russian Olympic Committee นะฮะคือแทนที่จะเรียกประเทศว่ารัสเซียก็จะเรียกว่า ROC แทน
อ๋อ ก็คือมาแข่งขัน ว่าเขาเป็นอะไรนะนักกีฬาสัญชาติรัสเซียแต่ไม่ได้มาแข่งขันในนามประเทศรัสเซียประมาณนั้นเลยนะเรียกว่า ROC ไม่มีการแบบว่าเปิดเพลงชาติเลยถ้าเขาได้รับเหรียญทองอย่างเงี้ยก็เปิดเพลงชาติรัสเซียไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืมก็น่าเห็นใจแต่ว่านักกีฬารัสเซียนี่ก็มีความสามารถนะดิฉันจำได้ว่าเด็กๆเวลาเราดูแข่งขันยิมนาสติกอย่างเงี้ยที่จะแข่งขันและสู้กันก็คือแบบรัสเซียกับจีนเนี่ยใช่ป่ะส่วนใหญ่รัสเซียกับจีนเนี่ยจะเก่งมากเลยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราดูปีนี้ว่าใครจะได้ขึ้นรับเหรียญจะมีการเปิดเพลงชาติแล้วก็ใช้ธงของชาติอะไรบ้างค่ะ